เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาถ่ายรูปในธีมซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้รูปยังไงกันบ้างไปเลยค่ะ ขอเดินหามุมก่อนนะทุกคนคือหลักๆแล้วอะธีมซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ปะก็จะต้องเป็นพวกอาหารผลไม้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็เป็นพวกแบบซีเรียลเดี๋ยวไปลองดูไปทางนู้นก่อนไป ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายมุมอื่นกันต่อนะจ๊ะ ซีเรียลไปหาซีเรียลไหมมันอยู่ล็อกหลังมั้งซีเรียลอยู่ตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการถ่ายรูปกล้องฟิล์มในธีมซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ถือว่าได้เป็นแบบกรุบกริบกรุบกริบพอเป็นน้ำจิ้มนะคะคือด้วยความที่มันยังเป็นแบบ new normal อยู่เนาะการที่จะออกไปที่ที่สาธารณะอะไรเงี้ยการใส่แมสคือมันต้องใส่แมสตลอดเวลามันก็อาจจะต้องใส่ face shield อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ลำบากบ้างในการถ่ายบางทีเราก็เกรงใจคนอื่นเขานะคะอ๋อแล้วก็ฟิล์มที่ใช้ใช่ไหมคือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่เคยบอกไว้นี่คะว่า ISO 100เนี่ยมันถ่ายที่ร่มไม่ค่อยได้ใช่ไหมคือจริงๆแล้วมันก็ถ่ายได้นะคะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างอย่างเช่นกล้องที่ใช้อะไรเงี้ยคือส่วนตัวเราจะแนะนำว่าให้ใช้กล้องที่มันสามารถที่จะปรับค่าชดเชยแสงได้อย่างเช่นแบบค่า F ค่า Speed Shutter อะไรเงี้ยเพื่อที่จะช่วยทำให้ถ่ายรูปในที่แสงน้อยได้นะคะอย่างในคลิปเนี่ยคือในตัวของห้างเนาะมันเป็นแบบว่าที่ที่มีแสงเยอะหน่อยเราใช้ speed อยู่ที่ 1,000 1,000 ก็ยังถ่ายได้นะแล้วก็ตัว F นะคะเราใช้ประมาณ 1.7 ก็คือต่ำสุดของเครื่องเลยรูปก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าก็จะมีความเบลอหน่อยนะคะช่างกล้องก็อาจจะมีความเบลอบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ตัวฟิล์มที่ใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะต่างกับตัวที่เป็นกล่องสีขาวนะคะที่เป็นแบบนี้นะจ๊ะคือตัวนั้นน่ะก็คือจะออกโทนแบบมีความญี่ปุ่นนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็คือมีความที่แบบสีมีความเข้มขึ้นมานิดนึงเราก็ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าลองนะจ๊ะอันนี้จะเป็นแบบแพ็กเกจแบบ3ม้วนนะคะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาเล่นได้นะจ๊ะก็นั่นแหละก็มีประมาณนี้นะคะเอาจริงๆแล้วอ่ะในธีมซุปเปอร์มาร์เก็ตจริงๆเรามี reference ไว้ว่าแบบอยากถ่ายมุมนู้นมุมนี้คือเยอะมากแต่ว่า คือหลายๆมุมมันก็ไม่ค่อยเป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมาด้วยก็เลยโอเคได้เท่าที่ได้ประมาณเนี้ยก็แบบมุมหลักๆก็จะเป็นแบบพวกอาหารอะไรเงี้ยกับกล่องอาหารซีเรียลอะไรเงี้ยผลไม้จริงๆอะอยากถ่ายนะแต่แบบมันอยู่โซนหน้าเกินไปเราก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวคนจะเดินผ่านก็เลย ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะคะโอเคก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะถ้าเกิดว่าใครลองไปถ่ายแล้วเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกเราด้วยละกันเผื่อแบบมีมุมที่เรายังไม่เคยได้ถ่ายอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละก็หวังว่าจะ enjoy กันกับคลิปนี้นะคะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเพจนะคะหัดเล่นกล้องฟิล์มเนาะหรือว่าใน IG ของส่วนตัวของเรานะคะแล้วก็ติดตามใน YouTube ด้วยนะจ๊ะช่วงนี้อาจจะได้เจอกันน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้คืองานอื่นๆมันก็เข้ามาก็เลยทำให้แบบไม่มีเวลามาตัดคลิปให้นะแต่ว่าจะพยายามเจียดเวลามาให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะทำคนเดียวก็นั่นแหละ <laughs> ฝากด้วยละกันนะคะโอเควันนี้เราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย